ตงกวาแล้วเพิ่งจะได้ สองอัน
涼しいトマト。
โอ้ยแต่บอกนิดหน่อย <laughs>
雨早い。
สวัสดีค่ะ CherrymamaJapan ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นแตงกวาที่เชอรี่ปลูกไว้นะคะ แต่ว่าเขาออกลูกช้าค่ะปีนี้
ได้กินแตงกวาแล้วเพิ่งจะได้กิน เขาได้กินกันไปหมดแล้ว <laughs>
เมื่อวานนะคะ เป็นวันครบรอบแต่งงาน สิบเจ็ด ปีของเชอรี่กับป้าป่าค่ะ แต่ว่าเชอรี่ลืมนะคะ จริงๆปีนี้ลืม
チョコレ
ลืมไปเลยค่ะว่าเป็นวันครบรอบแต่งงาน
ケーキとプリンチョコレ
ป้าป่าเขาไม่ลืมนะคะเขาก็มาเซอร์ไพรส์ตอนช่วงเช้ามืดค่ะ
飴チョコレ
สั่งดอกไม้สีฟ้าที่เชอรี่ชอบนะคะ
チョコレ大きいのチョコレダメか？
มาให้ตั้งแต่เช้ามืด
ないか。
วันนี้เชอรี่ก็เลยเดี๋ยวจะช่วยมิจานะคะมาหาทำขนมเค้กค่ะ
อ๋อนี่ไม่มีสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ไม่
กินกับมื้อเย็นนะคะ ของวันนี้ค่ะ ก็จะทำง่ายๆนะคะ วันนี้จะไม่ได้ทำขนมเค้กเอง จะซื้อเป็นขนมเค้กสำเร็จรูปแล้วก็เอาไปให้เด็กๆตกแต่งค่ะ
โอเคค่ะ ไป เริ่ม เดี๋ยวมันก็จะตกอะสิลูก <laughs> มีนมแต่ว่า อันนี้โกะพอค่ะลูก สามอันเนี่ยเหรอ เอามา เอามาใส่ มันก็เหมือนกันไหมอะ อ๋อ อันนี้มัน ห่ม เอาอันนี้ทำ ไม่ต้องทำ powder หรอก สองอัน ให้ไม่จังกินพรุ่งนี้ จังทางนี้ค่ะลูกไม่จัง จุดจุดจุด
ペロミネマン。
อ้าว อ๋อเซนตะกุอยู่ มีสิลูกเดี๋ยวมาเอาให้
มื้อเย็นวันนี้อายุมิจังก็อยากจะเซอร์ไพรส์ป้าป่านะคะ ก็เลยมาช่วยทำอาหารแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยทำเค้กด้วยค่ะ
ก่อนนะคะ มาจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บมามาทำไมไหนดูสิ ดู tomato คุณครูให้มาแต่ทำไมลูกมันสีแบบ ลูกมันไม่เห็นเหมือนแดงแดงนะสีหรือมันเป็นพันธุ์สีนี้ อ่ะล้างก่อนค่ะลูก
วันนี้เราจะทำไก่อบ ล้างแล้วเหรอคะ
うん。
เอาไว้ตรงนี้ ใส่ไว้ในนี้ค่ะ
ใช้
เดี๋ยวก่อนต้องรอให้น้ำมันแห้งก่อน ใส่ไปในนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ มาอบไก่ก่อน
ใช้ได้
ใส่แล้วเหรอคะ เรามามาแป๊บนึงจะอบไก่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำเค้กกันนะคะ โอนิออน ที่ปลูกไว้
มื้อเย็นวันนี้ก็จะเป็นไก่อบค่ะ ได้ไก่สดครึ่งราคามาหนึ่งตัวค่ะ
มุชิบินกัน
ก็หมักไว้แล้วนะคะตั้งแต่เช้า
ไก่หมักเอาไว้ หมักไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว หั่นหัวก่อน เอาอันนี้ไปใส่ดิน ระวังมือนะคะลูก มือมามาว่าจะโดนมือนะ เดี๋ยวมาใส่อันนี้ก่อน แครอท เอาแครอทใส่สิลูก ใส่แครอท
厳しいトマト。
มาทำนี่ก่อน เปิดค่ะ ใหญ่
どうするかわかんない。
นะ
どうするわかんない。
ทำอะไรคะลูก มันจะทำอะไร
うん。
เดี๋ยวก่อนรอมาม่าแป๊บ
แล้วก็จะมีซุปครีมด้วยค่ะ เป็นครีมสตูซุปหอยลายค่ะ ยูมิจังเขาชอบนะคะ แล้วก็อยากจะทำเองด้วยค่ะ
มันจะไปใส่ในบิน
วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะสอนอายุมิจังทำซุปครีมด้วยค่ะ
みちゃん。
นิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเปิด ทำแบบนี้
みちゃんにのは。
โอ้ยไหนบอกนิดหน่อย <laughs> ใหญ่ไปไหม เอามาบอกอันนี้ นี่สิ
みちゃんさん。
บรอกโคลีใส่โงะเพราะว่ามันนิ่มอยู่แล้ว แบบนี้ แบบนี้
ใส่ ใส่なんか。
อย่าโยนนะ ใส่แบบนี้ ใส่เยอะ มันจะกระเด็นโดนสิลูก โอ้ย ร้อนใช่ไหม ใส่หอย
ちゃ
<laughs> เดี๋ยวเทไปเลยก็ได้ เดี๋ยวมาเอาน้ำออกก่อน อ่ะ ทำแบบนี้สิคะ อ่ะ มามาถือให้ อาจารย์ทำแบบนี้ โอ้ย คำนี้ไม่เอา นี่ แบบนี้ อ่ะ มิกกัน เบาๆนะคะ ไม่ต้องมิกมาก เบาๆ ทำแบบนี้ โอเค ไม่ต้อง ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องหัก อ่ะ ซุปหอย อันนี้ซุปหอยลาย โอเคขอบคุณค่ะรอก่อน รอมันปุด
ไก่ที่อบไว้แล้วนะคะ สามสิบนาทีก็เอาออกมาเอาใบโรสแมรี่ออกหนึ่งรอบก่อนนะคะ
ๆไม่จัง
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเข้าอบใหม่อีกประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หรือไม่ก็พอเขาเหลืองสุกนะคะ ก็คราวแล้วเคยทำครั้งนะคะ วันคริสต์มาสค่ะ แต่ว่าเชอรี่ทำนานไปหน่อยค่ะ แล้วก็มันไหม้นะคะ เดี๋ยวรอบนี้จะระวังแค่พอเหลืองๆค่ะ แล้วก็จะทำอีกหนึ่งเมนูค่ะ เป็นสลัดโรลแผ่นเวียดนามค่ะ เป็นสลัดผักไส้อะโวคาโดแล้วก็ปูอัดค่ะ น้ำสลัดที่เอาไว้จิ้มโรลสลัดนะคะ ก็จะทำแบบง่ายๆค่ะ ใช้เป็นมายองเนสแล้วก็ซอสพริกที่ได้มาจากซูเปอร์นะคะ มันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปด้วยค่ะ จะได้มีรสชาติหวานนิดๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาทานด้วยค่ะ ก็จะไม่ทำรสชาติเผ็ดค่ะ
ใส่แซปเปอร์
เตรียมมื้อเย็นเสร็จแล้วก็มาเตรียมทำเค้กค่ะก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ
จับเดี๋ยวมัน
กับขนมเค้กที่ซื้อมาค่ะ แล้วก็ตีครีมสดนะคะ ให้ตั้งยอด แล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆเขาตกแต่งเค้กให้ค่ะ
อันนี้เก้าสิบแปดเยนเอง ง่ายๆ
じゃあ、おぷあの
เดี๋ยวมามาดูก่อนอันนี้มันดูก่อน
はしは。
จะ open ไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะทำเสีย นี่ ดูก่อนแน่
เย้ฮัตตา
ซื้อมาแต่ไม่รู้มีดอยู่ไหน
เฮ้อ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินแป๊บนึง เดี๋ยวมีฮัตตัวนี้ เดี๋ยวพี่จิมากินสิคะ
大地これ。
เดี๋ยวก่อนมามาทานอันนี้ก่อน
ちゃんこやった。
จีดูเค้กเนาะ เต็มไปหมดเลยลูกทำไป พี่จิกำลังทานอันนั้นอยู่ ให้พี่จิใช้ด้วยค่ะ
การดูสิ
อืมเดี๋ยวค่ะลูก ว้าวไปละไปละเหรอคะ
後で後で。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
後で後で。
ฝีมือไอมิจังตัวไดจิ ป้าป่าร้องไห้เลยนะเนี่ย <laughs> อืมเก่งจังเลยค่ะ
誰が悪い？誰が悪い？
มาเลยค่ะลูก
ピデチお水はい。
มื้อเย็นวันนี้ก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟตั้งโต๊ะแล้วค่ะ ก็จะเป็นปาร์ตี้เล็กๆนะคะสำหรับครบรอบแต่งงานของเชอรี่กับป้าป่าค่ะ ก็ทำขึ้นทุกปีนะคะ แต่ว่าไม่ได้ มีอะไรมากนะคะทำไว้เป็นความทรงจำค่ะ ก็ปีนี้เป็นจังหวะที่เชอรี่ยุ่งๆกับการขายของนะคะ ก็เลยลืมด้วยค่ะป้าป่าก็คงคิดว่าเชอรี่ลืมนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสเป็นการเซอร์ไพรส์ก่อนที่ป้าป่าจะกลับมาจากที่ทำงานค่ะ
うん。
ป้าป่าเอา
ค่ะ มีไส้ด้วยนะ มีไส้
おみみちゃんはぶるって。
シェフがカットしてる。
みちゃしといはぶるって。
ว้าว มีน้ำเลยออกมา มาลูกอ่ะ
ばあちゃんに言っといて。
ジューシー。
น่าจะเอา
あのしかまいた。
อืม
え？ぶ？ぶ？
พี่
パパ。パパぶした。
พี่จิชอบกินโปเตโต้
はしないよ。
私もしないで。べー。べー。べべべ。
เบียร์เด็ก
チーって出ない。
ほら。
私小さくした。
え、合ってるよ。
ของปะปะ
エビカリ好きじゃない。
คลิปวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ
ไก่อร่อยไหมลูก เจ้าไก่อร่อยไหมคะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามจนจบ และให้กำลังใจกันเสมอนะคะ
อร่อยค่ะ
แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ケーキ後で食べるの？
อืม กินข้าวเสร็จแล้ว
あいしい。
To you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน
ばあちゃんに。
うん。
กินสิคะลูกกินเลย
みちゃん、めでかわいいよ。
มาม่าง่วงนอนแล้วลูก เออคาวาอี้อ่ะนั่นคาวาอี้เร็วๆมาม่าง่วงนอน
うん。早く。
可愛くないです。
じゃあ、父ちゃん。
อืมไม่ได้จิกคาวาอี้นะไอ้มิจะคาวาอี้แน่ไอ้มิจะปิกกับปิกับมีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
うん。
อืม
できる。ああ。今の音か。